โอเรียนทอล พริ้นเซสเปิดตัว New Beneficial การกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของที่สุดแห่งเมคอัพพลังสีสันจากธรรมชาติ ชวนบิวตี้เลิฟเวอร์เนรมิตความสวยให้ทุกคน ได้สวยทุกเวอร์ชัน โอเรียนทอล พริ้นเซสจัดงานเปิดตัว New Beneficial การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ ของที่สุดแห่งเมคอัพพลังสีสันจากธรรมชาติ ครั้งแรกกับเมคอัพที่ผสานสารสกัดจากดอกพีโอนี ราชาแห่งดอกไม้ตะวันออก ที่ให้คุณค่าการบำรุงพร้อมเฉดสีจากธรรมชาติ ภายใต้คอนเซปต์ Multiverse สวยทุกเวอร์ชัน เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนสวยมั่นใจได้ในทุกเวอร์ชัน และตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวคนเอเชีย มาพร้อม packaging design ใหม่ที่โฉบเฉี่ยว โดยภายในงานได้เนรมิตพื้นที่ให้เป็นสวนดอกพีโอนีสไตล์ตะวันออก ที่ผสานกลิ่นไอโมเดิร์น จัดแสดง New Beneficial ครบทุก line beauty item พร้อมบูธทดลองผลิตภัณฑ์ด้วยแอปพลิเคชัน Virtual Try On ให้ผู้ร่วมงานได้ทดลองความสวยกันทุก Multiverse นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจาก makeup artist ชื่อดัง คุณเบสลักกี้เซเว่นบีมา create ลุคแต่งหน้าที่หลากหลาย และโฉบเฉี่ยวควบคู่กับกิจกรรมสุดประทับใจ พร้อมสัมภาษณ์พิเศษจากคุณออฟจุมพล อดุลกิติพร หนุ่มสุดฮอต ที่มาเผยความในใจถึงความสวยทุกเวอร์ชันในมุมของเขา พร้อมเซเลบริตี้บิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดังที่ร่วมงานมากมายค่ะ
รอบเนาะอ่ะครับ OrientalPrincess ครับสวย
สวยทุกเวอร์ฉันครับ ก็สวยทุกเวอร์ฉันในมุมมองของออมนะครับ ก็แล้วแต่ที่คุณชอบเลย แล้วแต่ที่คุณอยากจะให้เป็น แล้วแต่ทุกคนอยากจะให้คนอื่นว่ามองตัวเราเป็นยังไงนะครับ
อืม
เพราะว่าทุกคนมีความสวยในตัวเองอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ความมั่นใจมากกว่าว่า inner ของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
อืม
อยากให้เขามองเราเป็นไงแซ่บเอ้ยมองหวานก็แล้วแต่ลุคในแต่ละวันครับ
เออ เออเออส่วนตัวเราเป็นลุคไหนคะ
ลุค
<laughs>
เอ่อลุคลุคไหนดีอะลุคเรียบเรียบเท่ๆแล้วกัน
เออ เออเออ
เออเราเราไม่อยากให้แบบว่ามันฉูดฉาดมากเพราะว่าถ้าสมมุติลุคเรียบเท่อย่างเงี้ยมันสามารถเป็นได้ทุกวันครับ
อ่าส่วนมากเราเวลาเครื่องสำอางเครื่องสำอางเราต้องพกมีอะไรบ้างคะสิ่งที่จำเป็นที่สุดเลย
อืม พกอันดับแรกเลยคอนซีลเลอร์สอง tint สามแป้ง แต่แป้งต้องเบาๆนะ ถ้าแป้งหนาๆก็ไม่ไหว
เออ
หยาหยาหยาขึ้นอืมใช่
หย่ามันจะหย่าเลยเวลาร้อนๆเนาะ
พูดได้ปะเนี่ย
ได
โอเคโอเคครับ
้เออ
เทคโนเทคนิคในการเลือกอะไรพวกนี้มียังไง
ก็เลือกในในผิวหน้าที่ตัวเองเป็นครับ อย่างผมเนี่ยก็จะเป็นผิวผสม ช่วงช่วงแรกเนี่ยก็จะแห้งใช่ไหมส่วนตอนกลางวันเนี่ย T-zone จะมันอะไรเงี้ยครับ ก็จะเลือกในสิ่งที่ตัวเองเอ่อแล้วเป็นคนแพ้ง่ายด้วย ก็จะเลือกในสิ่งที่เป็นธรรมชาติเป็นหลัก แล้วก็เอ่อสำหรับผิวแพ้ง่ายอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
อืม
เอาฝากผลิตภัณฑ์สักนิดนึงละกันสำหรับลายนี้ออกใหม่เลย
ฝาก tint ได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
tint ก็ผมว่าผู้ชายหลาย ๆ คนอ่ะอาจจะไม่ค่อย ชอบที่จะทา tint เท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันสาวไปปะวะแต่ผมว่าตอนนี้เราต้องดูแลตัวเองแล้วผู้ชายก็สามารถแต่งหน้าได้นะแล้วก็อาจจะคิดว่าเฮ้ย ทาได้แต่อาจจะต้องเป็นลิปมันไม่ใช่ละผมว่าเดี๋ยวนี้ลิปมันมีสีอะทุกคนทาได้หมดเลยนะครับฝากด้วยครับผม